ทุกคนเดี๋ยวให้ดูรูป AI รูปนี้ตลกมาก
มีมะม่วงอะไรมะม่วง
ขอ อะไรครับแม่
มะม่วง
อ๋อมีคนซื้อให้ครับ
ไหนซื้อให้อ่ะ
นี่ พี่ปัดซื้อไว้ให้แม่
ปัดซื้อไว้ให้อ่ะ
ใช่ สวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้ยกองนี่นะอาตาเอาไปด้วย
อะไรครับอ๋อ
เอาไป
รูป AI นะครับอันนี้คือรูป AI
เหนื่อย
น่ารักมาก
ชีวิต
<laughs> AI รูปนี้เหมือนทำได้เหมือนมาก
เอ๊ะแม่เอากระเป๋าไว้ไหนวะ
อย่าพูดนะ
ใครเร่งน้ำ
เออ
ใครเร่งน้ำ
รูป AI มันคือรูป AI ทุกคนมันคือรูป AI นะครับ
ใครตีนี่ลูกใครเร่งน้ำ
วันนี้ไปพาแม่ไปกินข้าวมานะครับพาแม่ไปกินข้าวมา
โอ้ย
แล้วก็พาพ่อไปกินข้าวมานะครับ ก็ไปคนละคันกับพี่แพรรี่นะครับเพราะว่าทะเลาะกัน คือแบบขี้เกียจจะคุยไง ทะเลาะกันก็เลยแบบแยกกันไปเลยจบ ใช่คือและแยกกันไปคนละคันให้มันรู้เรื่อง ก็จบ
ทำไม
ใช่ไหมแม่วันนี้เราแยกกันไปคนละคันกับพี่แพรรี่ใช่ไหมครับ แยกกันไปจริงๆ แยกกันไปคนละคันนะครับวันนี้ <laughs> วันเกิดพี่แพรรี่ขอเพลงสีกาสั่งนาคโอ้ยเขาไม่ได้จะบวชนะต้องร้องเพลง Happy Birthday สิ <laughs>
เดี๋ยวแม่หาว่าเราเก็บมาให้เธอร้องเพลงนะเธอต้องร้องนะ
ได้ครับ
โอเค
ได้เดี๋ยวร้องให้ฟังเลยแม่แบบจัดเต็มเลย
เออ
แบบไม่ต้องไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนเลยเดี๋ยวร้องให้แม่ฟังเลย
โอเค
เพราะว่านั้นไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่าไม่มีใครสามารถแบบนั่งฟังฟอร์ดร้องเพลงได้แบบ1 ชั่วโมงนะครับปกติฟอร์ดมีค่าตัวนะแม่
มีค่าตัวด้วยนะ
<laughs> ระลึกถึงอดีต พี่แพรรี่ไปไหน ไปคาเฟ่ครับ ไปกับหนุ่ม
พี่แพรรี่คือกับคนเรื่อยๆแหละ
<laughs> แม่ขำแล้วหนึ่ง <laughs> แม่เลี้ยงกาแฟเด้อนี่แม่เลี้ยงกาแฟเด้อว่าไม่ได้ หยัง เรคุณเรเชิญคุณเข้าร่วมเป็นผู้จัดร่วมอ่ะไหนลองสิ <laughs> น้องฟอร์ดคะลมแรงมากอ๋อพอดีพายุเข้าครับพายุอะไรนะแม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไร
พายุอะไรอ่ะ ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ พายุที่มันแจ้งเตือนมาน่ะ
เออแม่
บัวลอยพายุบัวลอย
จำไม่ได้แล้ว
บัวลอย ตลกมาก พายุพัดลมมันแรงไหมแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงฟอร์ดอยู่ใช่ไหมทุกคน Are you okay?
โอเค เปิดเพลงฟังดีกว่า เพื่อความแบบปล่อยจอยและ enjoy ปล่อยไป